ต้นตระกูลผมแต่ปางบันหลังย่ำสายันดวงตะวันเลี่ยงหลบ จะเดินทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดีคืนจุดใต้ซีถ้ามีใครพบ อาจจะอายขายหน้าอาโข เขาต้องห้าต้องโหว่าผมโง่บัดซบ ยุคนี้มันต้องทันสมัยเพื่อนผมทั่วไปใช้ถ่านไฟตากบ ทั้งวิทยุและกระบอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายคันครบ ถ่านก็มีหลายอย่างวางกอง เขากลับรับรองว่าต้องแพ้ตากบ เหตุและผลเขาน่าฟังครับ ขอให้ลองสดับนะท่านที่เคารพ คือเขาบอกว่าถ่านไฟฉายตากบไม่ใช่ของนอกที่ส่งมาขยอกเงินไทย และไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรส่งออกนอก ถ่านไฟฉายตากบทำในเมืองไทย โดยให้เงินกำไรหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทย ทำให้ดุลการค้าของไทยดีขึ้น ฉะนั้นนอกจากผมจะเคยชอบตีกบ ชอบกินกบ ชอบเพลงพม่าแทงกบ และชอบเล่นไพ่กบแล้ว เดี๋ยวนี้ผมยังชอบถ่านไฟฉายตรากบอีกด้วย อบ อบ